พักเบรกก่อนนะคะ
ฝนใกล้เข้ามา มีสายลมนำพา กลิ่นหอมเวลา พัดโชยโปรยมา เก็บช่วงเวลา แห่งดอกไม้หน้าผา ที่สวยงามเกินกว่า ให้จินตนา ฟ้า
ไข่เจียวหมูสับน้ำพริกกะปิ วันนี้สำเร็จแล้ว
Follow me out Down to the bay, forget all the worries. When you're with me, let every wave gently kiss away some of the hardness from those brief yet gloomy days.
เย้แม่เล่นไดโนเสาร์ได้เหลืออีก2 ครั้ง เย้ได้เร็วได้เร็ว
Wilderness, we give you our best.
พี่นาเล่นได้สีเทา
We're so, so blessed to have you.
ไอ้ที่
Anchor our hearts and give us a fresh start. Wilderness, we've come for you. We'll misbehave, stay out till late, share all our secrets as we let go. No more illusions, no more standing still. Our love fusion will never cease to thrill. Wilderness, we give you our mess. We're so, so blessed to have you. Anchor our hearts and give us a fresh start. Wilderness, we've come for you. Like feathers in the wind, we dance along.
พักเบรกก่อนนะคะ ไทชิหิวข้าวแหละเลยซื้อข้าวให้กินก่อนนั่งพัก ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านค่ะ แต่ว่ามันต้องเดินขึ้นเนินแบบนี้ค่ะ เห็นไทชิเดินอืดมากเลยเดินช้าก็เลยแบบนั่งพักให้กินข้าวกลางทางก่อน หิวจริงๆด้วย อย่างเงี้ยกินได้ พอซื้อเป็นข้าวปั้นเซเว่นให้กินเงี้ยกิน แต่ทำให้กินไม่กินค่ะ ลูกชายมาป้อนหมามาด้วยเหรอ วันนี้ได้ยูกะตะมาใหม่ทั้งชุดเลยนะคะ มีโอบิด้วยยูกาตะ แล้วก็ได้รองเท้า แล้วก็ถุงเท้า ได้มาครบเซตเลย เซตนี้หมดไปแค่ ประมาณ 3,000 เยนเองค่ะ 2,900 นิดๆ ถูกกว่าที่วากะซื้อให้ตอนวันเกิดเยอะมากค่ะ เพราะว่า ถ้าซื้อชุดเดียว มันถูกค่ะ ถ้าซื้อ2ชุดแพงค่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็ไปคีบตุ๊กตาได้ตัวนี้ ดูสิ ตัวใหญ่กว่าเอตะอีก <laughs> งับหัวเอตะไทชิเล่นรองเท้า เอตะค่ะ เดี๋ยวจะอธิบายการซื้อชุดกิโมโนเมื่อกี้ให้ฟังนะคะ ว่าทำไมซื้อชุดเดียวถึงถูกกว่า คือราคาชุดไม่ใช่กิโมโนสิ ยูกาตะ แป๊บหนึ่งนะคะ เอตะลอง โอเค คนนี้อยากออกกล้องด้วย ค่ะ ก็เมื่อกี้นะคะ ยูกาตะที่โชว์ไปเมื่อกี้ ถ้าซื้อชุดเดียวอะแค่ 980 เยนค่ะ จากราคาเต็มประมาณ 7,500 เงี้ยค่ะ ประมาณ 7,000 กว่าๆจะไม่ได้เท่าไหร่ ประมาณเอาง่ายๆว่า 7,500 นะคะ ราคาเต็ม 7,500 ถ้าซื้อชุดเดียว จะ ขายแค่ 980 เยนค่ะ ส่วนของอื่นๆมันก็ลดราคาด้วยอยู่แล้วค่ะ ที่สิชาซื้อมาทั้งหมดวันนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดซื้อ 2 ตัว ตอนแรกสิชาจะเอา 2 ตัว ตัวที่ 2 ไม่ใช่ 980 เยนนะคะ ตัวที่ 2 คือครึ่งราคาของราคาเต็มค่ะ ก็คือตีว่า 7,500 ถ้าซื้ออีกตัวหนึ่งก็ต้องจ่าย ประมาณ 3,200 อ่ะ คิดบวกลบง่ายๆ 3,200 3,200 แล้วก็รวมกับตัวแรกที่ซื้อคือ 980 เยนตีเป็น 1,000 กลายเป็นต้องจ่าย 4,200 ถ้าซื้อ 2 ตัว 4,200 ถ้าซื้อตัวเดียว 980 เพื่อนๆจะซื้อแบบไหนคะสิชาก็ซื้อตัวเดียวสิคะ แล้วสิชาบอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาซื้อใหม่นะ โอเคไหมราคา 980 เยนนะ เขาบอกโอเคโอเค แปลกปะ ซื้อวันเดียว 2 ตัวไม่ได้นะคะ ให้ตัวเดียวค่ะ ถ้าซื้อ 2 ตัวราคาแพงมากค่ะ คืออันเนี้ยซื้อมาทั้งหมดได้ทั้งรองเท้าได้ทั้งโอบิได้ทั้งถุงเท้าใช่ไหม ยังแค่เต็มที่ประมาณ 3,000 ถูกกว่ากันเยอะมาก ที่วากาซื้อให้วันนั้น แพงค่ะ หลักหมื่นอัพค่ะ หมื่นกว่าๆเกือบเกือบ 20,000 เยนนะคะ <laughs> กะว่าเอาถูกๆไง อันเนี้ยถูกจริง แต่ตอนที่วากาซื้อให้ถูกไม่จริง <laughs> ร้านนั้นแพงเกินคาดค่ะ ตั้งใจจะไปซื้อแค่ประมาณ 7-8,000 เยนค่ะ แบบ ชุดอย่างเดียวนะ 7-8,000 เยนอะไรเงี้ย กลายเป็นวันนั้นโดนไปหมื่นกว่าหมื่นเท่าไหร่ 15,000 16,000ได้มั้ง แต่วันเนี้ยสุดยอด เดี๋ยวตั้งใจว่าจะไปซื้ออีกชุดที่เล็งไว้อะ ลายมันน่ารักมากเลยอะแล้วแบบคนละ feel คนละสไตล์อะ ราคามันได้อะ1,000 เยน300 บาทอะชุดยูกาตะ โอบิไม่เป็นไรโอบิมันแบบซื้อมาแล้วใช่ไหมมันใช้ด้วยกันได้รองเท้าก็ซื้อทีเดียวโอบิก็คือเลือกสีนี้มามันได้กับ อีกชุดที่เล็งไว้พอดีด้วยถุงเท้าก็ซื้อทีเดียวไม่เป็นไรที่เหลือนี่เดี๋ยวต่อไปสิชาคง ไปซื้อพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆพวกผ้าพันพวกอะไรเงี้ยมันมีขอบด้วย ขอบตรงคอแบบเนี้ยให้ใส่ แต่ว่ามันก็ยังราคาสูงอยู่ก็เลยไม่ซื้อมา คือแบบว่าถ้าใส่ตรงขอบเนี้ย มันจะน่ารักคิ้วๆเพิ่มขึ้น แล้วก็ถ้าเป็นแบบกิโมโนอ่ะมันจะใส่2ชั้นมีสีขาวข้างในใช่ไหมถ้าเกิดแบบเราซื้อไอตัวแถบ ที่สิชาว่าเนี้ย ก็คือมันหลอกอ่ะมันเป็นแถบหลอกแค่ใส่แถบเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเนี้ยมันก็จะเหมือนแบบเราใส่ชุด2ชั้นเหมือนกิโมโนแล้วมันก็แบบ เป็นผ้าลูกไม้น่ารักมากแต่เอาไว้ก่อนตอนนี้ขอกำลัง ชอบยูกาตะอยากได้มา หลายปีแล้ว ตอนนี้ขอแบบ สะสมถ้าราคาเนี้ยสะสมได้โอเคมาก นี่แหละค่ะที่จะเล่าให้ฟังว่าทำไมซื้อ1ตัวถึงราคาถูกกว่าซื้อ2ตัวค่ะ งงปะสิชาอธิบายงงปะพูดวกไปวนมานิดนึงอะค่ะขออภัยด้วยค่ะพาไทชิไปเดินขาลากเลยค่ะหายอยากไปเลยงองแงอยากออกจากบ้านมากพาไปเดินหายอยากเลยค่ะ สิชานั่งยองๆให้น้ำ ไทชินั่งกับพื้นเลยค่ะ สงสัยวันนี้ถ้าจะเข็ด ลาจะไปจริงๆและ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายมาตอนนี้ค่ะ